สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับอยู่ทางบ้านนักเรียนสบายดีไหมครับ นักเรียนคิดถึงคุณครูหรือเปล่านะครับ คุณครูนะครับคิดถึงนักเรียนทุกๆคนเลยนะครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนนะครับ เราก็จะได้เจอกันแล้วนะครับ ในภาคเรียนที่ 2 นั่นเองนะครับ อ่ะวันนี้คุณครูอนันต์นะครับไม่ได้มาสอนในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ และไม่ได้มาสอนวิชาสังคมศึกษานะครับ แต่นะครับนักเรียนลองทายดูสิครับว่าวันนี้ครูอนันต์จะมาสอนวิชาอะไร ตอบมาสิครับ นะครับ บางคนก็ตอบถูกนะครับ บางคนก็ตอบผิดแต่ไม่เป็นไรนะครับครูเฉลยเลยแล้วกัน วันนี้ครูอนันต์นะครับจะมาสอนวิชาศิลปะนั่นเองนะครับ วันนี้คุณครูนะครับก็จะพานักเรียนนะครับ มาเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับท่ามกลางธรรมชาติ รู้สึกว่า เรียนนอกห้องเรียนมันรู้สึก สดชื่นนะครับทำให้จิตใจจรรโลงนะครับปลอดโปร่งสมองโล่งๆนะครับ หลังจากที่เราเรียนวิทยาศาสตร์และสังคมศึกษามาแล้วนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเรียนวิชาศิลปะกันบ้างนะครับ เนื้อหาและสาระการเรียนรู้จะเป็นอย่างไรนะครับ เราไปติดตามและศึกษากันได้เลยนะครับ ไปเลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากชมคลิปวิดีโอภาพธรรมชาติสวยๆนะครับ จะทำให้นักเรียนรู้สึกผ่อนคลายนะครับ เมื่อนักเรียนอยู่บ้านนักเรียนเห็นแต่กำแพงห้องใช่ไหมครับ คุณครูก็ได้นำภาพธรรมชาติเหล่านั้นนะครับ มาให้กับนักเรียนดูที่บ้านนะครับ จะทำให้นักเรียนรู้สึกสดชื่นใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน่วยการเรียนรู้ที่1นั่นเองนะครับในเรื่องของพื้นฐานงานศิลป์นะครับ ในเรื่องนี้ก็จะแบ่งออกเป็น3เรื่องใหญ่ๆนะครับนักเรียน อันที่1ก็คืองานทัศนธาตุนั่นเองนะครับ อันที่2ก็คือการจัดภาพ อันที่3ก็คืออิทธิพลของวรรณสีนะครับ มันมีด้วยกันอยู่3เรื่อง แต่วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของงานทัศนธาตุนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ เราไปเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่1พื้นฐานงานศิลป์กันได้เลยนะครับ ไปเลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของงานทัศนธาตุนะครับ เรามารู้จักคำว่าศิลปะก่อนนะครับ นักเรียนครับ ศิลปะนะครับ ที่นักเรียนเรียนมาตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นะครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าความหมายของคำว่าศิลปะมันคืออะไรนะครับ ศิลปะมันก็คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เพื่อแสดงออกซึ่งอารมณ์ ความรู้สึก ปัญญา ความคิด หรือความงามนั่นเองนะครับ คำว่าศิลป์นะครับ มันจะหมายถึงลักษณะงานที่เป็นอย่างไรครับ นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของงานที่มีความ ประณีตนั่นเองนะครับมีความงดงามอยู่ภายในตัวของมันเขาเรียกว่าศิลป์นะครับแต่มาถึงปะก็คือการปะตกแต่งประดิษฐ์ขึ้นนะครับให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะครับก่อสร้างขึ้นเองนะครับ พอเราเอาคำว่าศิลป์กับปะมาบวกกันหรือมารวมกันด้วยกันมันก็จะกลายเป็นศิลปะนั่นเองนะครับก็สิ่งที่มนุษย์ก่อสร้างขึ้นเพื่อที่จะแสดงออกซึ่งอารมณ์ความรู้สึกปัญญาความคิดความประณีตและความสวยงามนั่นเองนะครับนักเรียนอันนี้ก็คือความหมายของคำว่าศิลปะนะครับจำไว้นะครับเด็กๆ นักเรียนครับภายในตัวของนักเรียนนะครับคุณครูเชื่อว่านักเรียนนะครับมีพรสวรรค์ที่จะ เป็นนักศิลปะได้นะครับแต่นักเรียนนะครับจะต้องคำนึงอยู่เสมอว่าศิลปะมันจะประกอบไปด้วย3อย่างด้วยกันนะครับอันที่1คือ ลักษณะของความงามนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เรามองออกไปแล้วนะครับนักเรียนคิดว่ามันมีความงามแสดงว่านักเรียนเป็นคนที่มีศิลปะอยู่ภายในใจแล้วนะครับ อันที่2นะครับเราจะต้องมีจุดมุ่งหมายที่แน่นอนนะครับว่าเราจะทำอะไรนะครับเราจะสร้างงานศิลปะชนิดไหนอย่างไรนะครับ และอันสุดท้ายนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับเรา จะต้องเป็นไงครับ เราจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ภายในตัวของเราเองนะครับเมื่อเราออกแบบและจุดมุ่งหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะต้องเอาความคิดสร้างสรรค์นักเรียนนะครับมาใส่ในงานศิลปะของเรานะครับให้ออกมาเป็นลักษณะของ งานศิลปะที่มันจะต้องมีความคิดสร้างสรรค์มีความสวยงามภายในตัวของมันเองนะครับอันนี้ก็คือศิลปะนะครับ นะครับนักเรียนคงจะยังไม่รู้ใช่ไหมครับว่า ทัศนธาตุมันคืออะไรนะครับเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ นักเรียนครับ งานทัศนธาตุมันก็คือส่วนสำคัญที่รวมกันเป็นรูปเป็นร่างนะครับของสิ่งทั้งหลายตามที่ตาเรามันมองเห็นนั่นเองนะครับมันก็จะประกอบไปด้วยอะไรครับ อันที่1ก็คือเส้นอันที่2คืออะไร สีอันที่3รูปร่างใช่ไหมครับอันที่4รูปทรง อันที่5พื้นผิวและอันที่6ก็คือพื้นที่ว่างนั่นเองนะครับ และงานทัศนธาตุนะครับก็ยังเป็นส่วนประกอบสำคัญของศิลปะนะครับที่มันจะสามารถนำมาจัดให้มันมีความกลมกลืนใช่ไหมครับ ก็ทำให้เกิดผลงานศิลปะที่มันมีคุณค่าและความงามนั่นเองนะครับรวมถึงยังสื่อความหมายตามแนวความคิดของเราหรือของผู้สร้างสรรค์อีกด้วยนะครับ อันนี้นะครับก็คือความหมายของงานทัศนธาตุนะครับที่เราควรจะเรียนรู้นะครับในเรื่องของศิลปะนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูงานทัศนธาตุอันที่1เลย อันที่1ก็คือเส้นนั่นเองนะครับเส้นคืออะไรครับ นะครับเส้นก็คือองค์ประกอบสำคัญในงานศิลปะนะครับที่เป็นยังไงครับ นะครับที่เราสังเกตได้จากภาพวาดต่างๆนั่นเองนะครับมันก็จะประกอบไปด้วยเส้นต่างๆมากมายที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นตรง เส้นโค้งนะครับและก็เส้นหยักเป็นต้นนะครับ ทีนี้นะครับเราเอาทั้ง3เส้นนี้นะครับมาเขียนในงานศิลปะนะครับมาวาดในงานศิลปะ มันก็จะตีความหมายอีกแบบหนึ่งนะครับมันก็คือเส้นในทางศิลปะนั่นเองนะครับเส้นในทางศิลปะมันคืออะไรครับ ไปดูกันเลย อ้นครับบอกเพื่อนๆหน่อยครับว่าเส้นในทางศิลปะมันคืออะไร ได้ครับคุณครูอนันต์ เส้นในทางศิลปะนะครับมันก็คือการเคลื่อนที่ของจุดที่เรียงต่อกันไปในทิศทางที่กำหนดนั่นเองนะครับคุณครูอนันต์ ซึ่งมันก็แบ่งเส้นออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะครับ อันที่1ก็คือเส้นในธรรมชาติ อันที่2เส้นในสิ่งแวดล้อมครับ และอันที่3เส้นในงานทัศนศิลป์นั่นเองนะครับคุณครูอนันต์ เก่งมากครับอ้นทีนี้เราไปเรียนรู้แต่ละเส้นกันเลยนะครับว่ามันมีความหมายและความแตกต่างกันอย่างไรนะครับไปเรียนรู้กันเลยครับ อันที่1นะครับก็คือเส้นในธรรมชาตินั่นเองนะครับอันนี้ง่ายมากเลยนะครับนักเรียนรู้อยู่แล้วว่าเส้นในธรรมชาติก็คือเส้นที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วนะครับทีนี้จากในหนังสือของนักเรียนก็จะเป็นรูปภาพของอะไรครับ ของใบไม้ใช่ไหมครับลักษณะของเส้นก็จะเป็นลายๆนะครับเส้นมันก็จะลายใบไม้แตกต่างมันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ เห็นไหมครับเส้นของใบไม้ก็เป็นเส้นในธรรมชาตินะครับ ต่อไปนะครับอันที่2ก็คือเส้นของสัตว์นั่นเองนะครับเส้นบนตัวม้าลายเห็นไหมครับ บนสัตว์มันก็จะมีลวดลายต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นม้าลายนะครับเส้นต่างๆมันก็จะอยู่ปะปนบนผิวหนังของม้าลายนั่นเองนะครับเป็นลักษณะของเส้นลักษณะแนวตรง แนวเฉียง หรือในบางครั้งนะครับมันก็จะมีลักษณะของเส้นโค้งปะปนอยู่ด้วยนะครับตามแนวของลำตัวแนวของรูปทรงของม้าลายนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเส้น ม้าลายนะครับเป็นเส้นธรรมชาตินั่นเอง ต่อไปนะครับนักเรียนมันเป็นภาพของอะไรครับ มันเป็นภาพของต้นไม้นั่นเองนะครับ ถ้ามีแสงแดดเข้ามามากๆนะครับเราจะมองไม่เห็นลักษณะของกิ่งไม้ใช่ไหมครับเราก็จะเห็นพวกใบพวกอะไรปะปนกันอยู่นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เรานะครับมองย้อนแสงออกไปนะครับเราอยู่ใต้ร่มใต้แสงอาทิตย์นะครับแล้วเรามองออกไปที่มันมีแสงอยู่ด้านหน้าของเรานะครับเราก็จะพบลักษณะของเป็นไงครับ เงาของกิ่งไม้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับ กิ่งไม้นะครับมันก็เป็นผลงานทางศิลปะที่ธรรมชาติสร้างขึ้นนั่นเองนะครับนักเรียน ภาพต่อไปในหนังสือนักเรียนนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของเส้นที่เกิดจากอะไรครับ เส้นที่เกิดจากรอยแตกของพื้นดินนั่นเองนะครับเมื่อไหร่ที่พื้นดินแห้งแล้งนะครับมันก็จะเกิด ลักษณะการแตกของพื้นดินนะครับมันก็จะกลายเป็นเส้นรอยแยกเห็นไหมครับ แต่ในภาพของคุณครูนะครับคุณครูก็จะนำ ภาพใยแมงมุมใช่ไหมครับที่มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยฝีมือของแมงมุมนั่นเอง ฝีมือของสัตว์นะครับเป็นผู้สรรสร้างใยต่างๆขึ้นนะครับเราพอเห็นใยแมงมุมเราก็จะเกิดความสวยงามนั่นเองนะครับเห็นไหมครับเส้นของใยแมงมุมก็เป็นเส้นที่เกิดจากธรรมชาติเหมือนกันนะครับ นะครับเขาบอกว่าใยแมงมุมนะครับยังเป็นเส้นที่มีความงดงามจากการถักทอเส้นใยต่างๆนะครับโดยใช้ขาของมันเนี่ยในการถักทอนะครับ นะครับใยแมงมุมนะครับมันสร้างขึ้นเพื่ออะไรครับ มันสร้างขึ้นเพื่อที่จะดักจับแมลงเอาไว้กินนั่นเองนะครับใยแมงมุมนะครับก็ถือว่าจัดเป็นเส้นใย หรือเส้นในธรรมชาตินั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับคุณครูจะให้นักเรียนดูภาพต่อไปนี้มีด้วยกันอยู่3ภาพใช่ไหมครับให้นักเรียนเดานะครับว่าภาพใดคือเส้นในธรรมชาติครับ ติ๊กตอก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 หมดเวลาแล้วนะครับนักเรียนคิดว่าทั้ง3ภาพนี้ภาพที่1ภาพที่2หรือภาพที่3ครับ เก่งมากนะครับคำตอบก็คือภาพที่เท่าไหร่ครับ ภาพที่2นั่นเองนะครับภาพที่2ก็คือเป็นเส้นที่อยู่ใน ใบไม้นั่นเองนะครับเป็นเส้นใยของใบไม้ที่เป็นเส้นในธรรมชาตินะครับ เก่งมากๆเลยนะครับเด็กๆ และต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเส้นในธรรมชาติกันไปแล้วนะครับทีนี้เราไปดูในเรื่องของเส้นในสิ่งแวดล้อมมันแตกต่างจากเส้นธรรมชาติอย่างไรนะครับไปเรียนรู้กันเลยครับ นะครับเส้นในสิ่งแวดล้อมมันก็หมายถึงอะไรครับ มันก็หมายถึงเส้นที่ปรากฏในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของเรานั่นเองที่มันไม่ได้เกิดจากธรรมชาติแต่มันเกิดจากอะไรครับ มันเกิดจากฝีมือของมนุษย์เป็นผู้สรรสร้างขึ้นนะครับ เขาจึงเรียกเส้นเหล่านี้ว่าเส้นในสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวของเรานะครับ จากภาพนะครับก็จะเป็นลักษณะของเส้นของสายยางนะครับมันทำมาจากพลาสติกนี่เองที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมครับ ภาพต่อไปคืออะไรครับในหนังสือนักเรียนก็มี นะครับมันก็คือเส้นของกรอบประตูนั่นเองนะครับจะเป็นลักษณะของเส้นตรงนะครับหรือบางครั้งมันก็จะมีลักษณะเส้นโค้งอีกด้วยนะครับเส้นเหล่านี้นะครับเขาเรียกว่าเส้นในงาน สถาปัตยกรรมนั่นเองนะครับเส้นที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นและสรรสร้างในงานสถาปัตย์การก่อสร้างต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับในหนังสือของนักเรียนนะครับมันก็จะเป็นลักษณะของเส้นโค้งของอะไรครับ ของถนนนั่นเองนะครับ ถนนบางที่นะครับมันก็จะเป็นลักษณะของเส้นโค้ง ถนนบางที่มันก็จะเป็นลักษณะของเส้นตรงนะครับ และภาพต่อไปก็จะเป็นลักษณะของเส้นต่างๆบริเวณชานชาลาของรถไฟนั่นเองเห็นไหมครับ ชานชาลาของรถไฟก็จะมีเส้นตรงนะครับรางรถไฟก็เป็นเส้นตรงเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นงานศิลปะเหมือนกันนะครับ เส้นที่คุณครูนำมาให้ดูในภาพนะครับก็จะเป็นเส้นของสะพานนั่นเองนะครับ แนวสะพานมันก็จะเป็นลักษณะของเส้นโค้งใช่ไหมครับ ส่วนตอม่อสะพานหรือที่ตั้ง มันก็จะเป็นลักษณะของเส้นตรงในรูปของตัว V นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับมันก็จะเป็นการออกแบบงานสถาปัตย์โดยความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์นี่แหละนะครับเป็นคนคิดค้นขึ้นมาเห็นไหมครับรูปแบบของสะพานมันก็จะยาวๆใช่ไหมครับมันก็จะยิ่งใหญ่มันไม่เหมือนสะพานทั่วไปนะครับนักเรียนมันไม่เหมือนสะพาน แบบข้ามคลองอย่างนี้นะครับเขาจึงเรียกว่า สถาปัตยกรรมนั่นเอง และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเส้นในสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูเส้น ในประเภทที่3นั่นก็คือเส้นในงานทัศนศิลป์นั่นเองนะครับ เส้นในงานทัศนศิลป์มันหมายถึงอะไรครับ เก่งมากๆเลยนะครับมันก็หมายถึงเส้นที่ปรากฏอยู่ในผลงานทางศิลปะทางงานทัศนศิลป์นั่นเองนะครับเป็นเส้นในการวาดภาพและเส้นในการระบายสีนั่นเองนะครับนักเรียน จากภาพนะครับก็จะเป็นภาพวาดผีเสื้อใช่ไหมครับที่เขาใช้เส้นต่างๆมากมายนะครับมาวาดแล้วก็ระบายสีลงไปให้เห็นเป็นเส้นนะครับที่ชัดขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือเส้นในงานทัศนศิลป์นะครับมันมีความสวยงามนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นงานเส้นในอะไรครับการประติมากรรมนั่นเองใช่ไหมครับการประติมากรรมก็คือการปั้นนะ ในภาพหนังสือนักเรียนนะครับก็จะเป็นลักษณะของรูปนกทันทิมานะครับเห็นไหมครับหัวเป็นลักษณะของ นกใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวก็เป็นลักษณะเหมือนคนแล้วก็จะมี ปีกอยู่ข้างหลังนะครับปีกอยู่ข้างๆสะโพกนะครับแล้วมันก็จะมีขายาวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นงานประติมากรรมไทยนะครับในรูปของนกทันทิมานั่นเองนะครับเราก็จะสังเกตลักษณะเส้นภายนอกของงานนะครับมันก็จะเป็นเส้นต่างๆเส้นโค้งนะครับเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มีเส้นตรงทางด้านขานะครับ ส่วนในภาพของคุณครูนะครับก็จะเป็นลักษณะของเส้นในงานปั้นเหมือนกันแต่เป็นการปั้นดินน้ำมันนะครับที่มันมีดินน้ำมันหลายสีนั่นเองนำมาประดิษฐ์และปะติดประติมากรรมติดต่อกันนะครับมันก็จะกลายเป็นเส้นที่หลากหลายนั่นเองนะครับเราก็จะมองเห็นเส้นชัดเจนขึ้นนะครับ ในภาพนะครับก็จะเป็นเส้นในงานสถาปัตยกรรมนะครับเป็นสนามกีฬากลางเป็นสนามกีฬากลางแห่งประเทศไทยนะครับมันมีชื่อว่าสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ภายในก็จะเป็นสนามฟุตบอลและก็สนาม วิ่งนะครับใช้แข่งขันกีฬาแห่งชาติอีกด้วยนะครับ นักเรียนก็จะเห็นเส้นต่างๆภายในรูปทรงนะครับมีทั้งเส้นโค้งเส้นตรงใช่ไหมครับดูแล้วเป็นงานสถาปัตยกรรมนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นลักษณะของเส้นงานสถาปัตยกรรมไทยนะครับอันนี้เป็นภาพวัดนะครับ วัดอันนี้ก็คือวัดเบญจมบพิตรนั่นเองนะครับนักเรียนก็จะเห็นลักษณะของโครงสร้างภายนอกนะครับของเส้นตรงใช่ไหมครับ ที่นำมาสร้างที่นำมาก่อสร้างนะครับให้เป็นงานสถาปัตย์ให้เป็นรูปของวัดนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเส้นในงานทัศนศิลป์นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียนดูภาพต่อไปนี้นะครับว่าภาพต่อไปนี้แต่ละภาพนะครับมันเป็นเส้น ประเภทใดนะครับมาดูภาพแรกกันก่อนนะครับภาพแรกจะเป็น รูปของเต่าใช่ไหมครับเต่าเป็นเส้น อะไรครับ มี3เส้นด้วยกัน 1 เส้นในธรรมชาติ 2 เส้นในสิ่งแวดล้อมและ 3 เส้นในงานทัศนศิลป์นะครับนักเรียนเลือกเอาเส้นอะไรครับ ถูกต้องแล้วนะครับนั่นก็คือเส้นในงานทัศนศิลป์นั่นเองเพราะมันมีลวดลายและ มีสีสันที่สวยงามนะครับเป็นงานศิลปะนะครับ ทีนี้มาดูภาพที่2นะครับน่าจะเป็น ชายทะเลนะครับแล้วก็จะมีสะพาน ข้ามไปสู่แม่น้ำนะครับจะเป็นอาคารตรงนี้นะครับ จากภาพรั้วนะครับและเสาเนี่ยมันเป็นเส้นของอะไรครับ ระหว่างเส้นธรรมชาติ อันที่2เส้นในสิ่งแวดล้อมและอันที่3เส้นในงานทัศนศิลป์นะครับนักเรียนเลือกเอาเส้นไหนดีครับ ถูกต้องแล้วนะครับ นั่นก็คือเส้นในสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ เป็นเส้นที่มนุษย์เป็นไงครับ สร้างขึ้นนะครับ ให้มีช่องมีอะไรต่างๆ ให้มันเท่ากันนะครับ เป็นเส้นในสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับ นักเรียน ทีนี้เรามาสรุปกันเลยนะครับ สรุปนะครับว่าเส้นในศิลปะนะครับ มันแบ่งออกเป็นกี่เส้นครับ มันก็จะแบ่งออกเป็น3เส้นด้วยกันใช่ไหมครับ อันที่1คืออะไรครับ เส้นที่เกิดจากธรรมชาตินั่นเองนะครับ อันที่2เส้นในสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นนั่นเองนะครับ และอันที่3นะครับ มันก็คือเส้นในงานทัศนศิลป์นั่นเองครับ มันก็คือเส้นที่ปรากฏในผลงานศิลปะของเรานั่นเองนะครับ ที่มันมีความงามและความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะครับ มันจึงกลายมาเป็น เส้นในงานทัศนศิลป์นั่นเองนะครับ นักเรียน และนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดในกิจกรรมที่1ในหน้าที่2ให้คุณครูด้วยนะครับ ในเรื่องของการจำแนกเส้นนะครับ เขาให้นักเรียนสังเกตภาพทั้ง3ภาพนะครับ แล้วให้นักเรียนระบุว่ามีเส้นชนิดใดบ้างอยู่ในภาพเหล่านั้นนะครับ โดยให้นักเรียนนะครับนำดินสอหรือสีก็ได้นะครับ มา วาดเส้นนะครับ ทับลงไปในภาพนะครับ บริเวณรอบๆขอบๆของภาพก็ได้นะครับ และเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียนระบุด้วยว่า ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3นะครับ มัน ประกอบไปด้วยเส้นอะไรบ้างนะครับ ในกิจกรรมที่1นะครับ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้คุณครูด้วยนะครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับ เรียนรู้ในเรื่องของเส้นกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูจะมอบหมายใบงานให้นักเรียนได้ทำนะครับ นั่นก็คือให้นักเรียนวาดภาพแจกันต่อไปนี้ต้องทำเหมือนกันทุกคนนะครับ แล้วตกแต่ง ด้วยลวดลายของเส้นนะครับ ที่คุณครูนำมาให้ดูเป็นแบบอย่างนะครับ เอาเส้นต่างๆเหล่านี้นะครับ ใส่เข้าไปในแจกันตกแต่งตามจินตนาการของนักเรียนเองนะครับ เพื่อให้แจกันใบนี้มีความสวยงามและ โดดเด่นในเรื่องของเส้นนะครับ ไม่ต้องระบายสีใดๆทั้งสิ้นนะครับ นักเรียนอาจจะใช้ดินสอ หรือสีแต่ละสีนะครับนำมาขีดเขียนให้เป็นลวดลายของเส้นนะครับ ให้สวยงามนั่นเองนะครับ อย่าลืมทำใบงานในเรื่องของเส้นในทางศิลปะนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูขอจบการเรียนการสอนวิชาศิลปะในเรื่องของเส้นไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราเจอกันใหม่นะครับ ในเรื่องของสีต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ